ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยฮะ อยู่กับเกมไมน์คราฟ ในเซิร์ฟผมเองนะครับผมมา
Pocket Edition
ไม่เขาเออเป็นไรวะฟู เอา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 ปรับ mod ให้สุดเลยดีกว่า ไป เรามี เอ พี ซี อยู่หมู่บ้านหนึ่งครับ นับว่ามีสองหมู่บ้านเลยครับผม ผม สุดยอดครับผม เดี๋ยวผมไป อุ้ยโฟมดูดิ โอ้โห เกิดมาก็เจอหมู่บ้าน เอ พี ซี เลยครับผม นับได้ว่าหมู่บ้าน Villager
เอ พี ซี แค่ เอ บี ซี เอ พี ซี
เอาวะ เอ็น พี ซี หมู่บ้าน Villager ของเรานะครับ
เอ็น พี ซี ครับ
โอ้โห เอาครับคุณโฟดี เรื่องของมึงสิแต่ผมก็เข้ามาก็ได้
ทำไมกูใจไอ้นี่มันทำไมมันดีดไว้วะ
เดี๋ยวผมขอเดินหาอันนั้นก่อนนะครับ ผมจะอัดเพียงแค่สิบห้านาทีครับ ไม่อัดมาก ไป ก่อนอื่นเราไปตัดไม้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเครื่องช็อต
เรามี ไอ้ไบโอมกี่ไบโอมกันแน่วะ เออ เราต้องไม่อดอยากครับผม เราคือเด็ก
เสร็จแล้ว อยู่ไหนต้น
โอ้โหนี่ครับผม ผมจะขึ้นไปบ้านนี้ครับผม เรียกว่าบ้านนี้ครับผม มันมีของกล่องให้อยู่ครับผม
อยู่ไหนต้น อ๋อเห็นแล้ว
นี่ครับกล่องโอ้โห โอ้โห ได้อันม้ามาหนึ่งอันด้วยครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปตัดไม้กันก่อนนะครับ ก่อนที่ โอ้ไปตัดไม้ เดี๋ยว โอ้ย ขอโทษ
ไอสัตว์ไม่เหลืออะไรให้สักอย่าง
กองหมดแล้ว มีพิกเอ็กหนึ่งกันแล้วก็เหล็กสองก้อน ไปตัดไม้ก่อนดิ แล้วเกิดตรงไหนแล้ววะ
มีอาหารกินวะต้น
ทำไมบ้านวิลเลเจอร์ของเรามันเป็นแบบนี้วะ
ว้าววิเจอขี้ด้วยว่ะ
เราขอตัดไม้ก่อน เอ้ย ไม่เอา เราจะตัดไม้โอ๊ก ผมเป็นคนที่ชอบไม้โอ๊ก เราจะตัดไม้โอ๊ก โอ๊กโอ๊ก กันเนาะ เดี๋ยว อี พี นี้เราจะตัดไม้นะครับ ไม่เอาเหี้ยอะไรมากเลย เอ้ย ทำไมมันมีแค่นี้วะ โอ้ยอยู่ไหนอ่ะ มึงไปตัดไม้ก่อนดิ เราตัดไม้โอ๊กนะฮะ ของครับเราไม่ต้องทำครับไปหาเอาที่ในหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ จะไปกลัวอะไรก็จะเก่งเก่งก็ไปหาค่าแกะดิ
ไม่เองเลยว่ะไม่ดีเลยว่ะ
มันก็ใช้อันใหม่ดิ ตบวิลเลจเจอร์ผมโอ้โหครับเจอแกะตัวนึง ตบด้วย pickaxe มันใช้อันใหม่ดิ บางเครื่องมันก็ไม่ดีนะเว้ย ขอทำโต๊ะครับก่อน โอ้มึงมึง จะทำขวาน เอาขวานต้องใช้สามนี่หว่า ขวานไม้ไปก่อนแล้วกัน ไป เราจะมาต่อทางนี้กันครับ ว่าตรงนี้เป็นที่ตัดไม้ของพวกเราโอ้โห เจอแกะครับผม โอ้โหนับว่าหลายตัวได้เลยครับผม แกะนี่ หลายตัวไม่ใช่เล่นนะครับ ไอสัตว์กูจะมาตัดไม้เหี้ย เสือกทำให้ขวานกูจะพัง ตอนนี้เรามีแกะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หาอีกอัน ตัวหนึ่งครับผม เพื่อเราจะทำของให้คุณโฟกันนะครับ ไอ้แพ้ไอ้แกไอ้แกแกแกอี อีแก อีเหี้ยม อือหือ อ้าวกินกิน
อ๋อ
โอ้ช่วยด้วย โอ้ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย กินกินกิน ก็ต้องตายแน่เลยว่ะ เออ แป๊บเดียว
รู้สึกว่าจะมีข้อผิดพลาด อ้าว
เราไปตัดไม้
ข้อผิดพลาดใหญ่หลวง
คลิปนี้นะฮะก็เป็น อี พี หนึ่ง สำหรับพวกเรา อี พี ไหนดีครับผมที่เราจะสร้างฟาร์มเลยขอเป็น อี พี ที่สองวะ ขอเป็น อี พี ที่กี่นะ อี พี ที่ยี่สิบแล้วกันเนาะ อ้าวค้าง what the fuck แป๊บเดียวแม่ ที่ผมค้างโอ้ ผมกดเข้าเฟซ
รู้สึกว่าไอ้นี่มีข้อผิดพลาดนะ อ่า
ผมกดผิดนะครับ
อ่าอะไรไม่เหมือนไอ้นั่นเลย
อือ ขอเป็น อี พี ที่เจ็ดก็แล้วกันเนาะทำฟาร์มเหล็กอะ ฟาร์มเหล็กเราจะทำสักกี่ part กัน
ก็
เพราะว่ามันใช้ได้แค่โปรแกรมนี้ใช้ได้แค่สิบห้านาที
ไปทำพื้นที่แล้ว
เท่านั้น ผมละเกลียดเกลียด เกินสิบห้านาทีไปมันละใช้ไม่ได้ โอ้ละเบื่อเบื่อ โอ้ละเบื่อเบื่อ
กูเหมือนกัน ผลไม้ดิ
อืม โฟกินเนื้อเน่าอ่ะมึงก็ไปเอาในนั้นดิ โฟอยู่ไหน
เล่นมินิเกมเปล่า
กูไม่มีว่ะ
กูมีว่ะ
เหลือของมึง กูอ่ะศูนย์จุดห้าจุดแปดมึงอ่ะศูนย์จุดห้าจุดเก้าไอ้ควาย
เล่นด้วยกันได้
ไม่ได้
เอ้ย
โฟทำไมมึงติดพิษวะ กินเนื้อเน่าอ่ะเพื่อนมึงไปเอาหน่อยเดี๋ยวกูรีบตีมึงเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ได้ดิวะ โทรไป
ตายแล้วเพื่อน
นี่มาหานี่ เนี่ยมึงก็ค้าพอดี อ้าวเดี๋ยวกูวางโต๊ะค้าให้มึงขุดข้าวนะ ไปไหนเฮ้ยเนี่ย อ่ะโฟเดี๋ยวเราพักในบ้านไหนบ้านหนึ่งดีกว่านะ เดี๋ยวเราพักบ้านที่มหัศจรรย์มากเลย ไปเดี๋ยวพาไปพักบ้านที่มหัศจรรย์ที่สุด เอาไปเสียไป เดี๋ยวครับเตียงนอนก่อนครับผม ไปโฟเข้าไปในบ้าน ที่หน้า โฟมามานอนก่อนเร็ว นี่ครับผมบ้านผม อย่างแบบว่ามหัศจรรย์มากๆครับผม มึงจะนอนไหน อีเหี้ยไปนอนบ้านอื่นดีกว่ากูว่า โอ้กดนอนเลย
มานี่ดิเต้นเข้ามา เข้ามาบ้านกูดิบ้านหลังเมื่อกี้แล้วมึงเข้าไปในประตูดิ
เข้าไม่ได้
เปิดเปิดนะ
เข้าไม่ได้
มึงหันหลัง เออเปิดมึงเปิด
หืม
เปิด
เปิดอะไรมึงเอ้า เปิดแล้ว
ทำไมของกูแบบนี้วะ กูจะตายแล้วนะ
มึงก็เข้าไปดิ มึงไหนมึงลองเดินเข้าไปหน่อยดิ
พี่
นอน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  เฮ้ยนอนดิมึง ฟัก
อืม
เดี๋ยวเราขุดที่นอนไปด้วยนะ
เออ อ้าวกูจะอะไรวะ
ที่นอนกูออกออก กูจะซีขี้คุย ผมก็หาขุดอาหารดิ สำหรับว่า part นี้เดี๋ยวเรา ต้องสร้างบ้านโอ้ระวัง ที่ก่อนนะครับผมแล้วไปขุดหินกันนะฮะ ขุดหินขุดหินขุดหิน
บางทีซอมบี้ก็ไก่ไก่ไก่
ทำเป็นเตาเผาขุดหินขุดหินขุดหิน ขุดหินขุดหินโยขุดหินขุดหินขุดหิน
น้องครับไม่ได้ยินเขาไม่รู้
เราจะทุบจน pickaxe พังเลยนะครับ เพราะว่าถ่านเราก็ยังไม่มี ก็มิดนะครับ
กูไปข้างบน
ขออีกสักหน่อย อืม เราตัดไปก่อนแล้วไอ้ขุดหินไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ได้สองนาทีแล้วนะครับ ขุดไปเรื่อยๆ จนแบบว่า what the fuck เลยครับผม The fuck อืม ขุดหินขุดหินขุดหิน ขุดหินขุดหินขุดหิน โอ้อยู่ไหน อ๋อ อ๋ออ๋อชิบหาย ซอยด้วยซอยด้วย โฟอยู่ไหน โอ้ โอ้ นี้อาหารเราก็หมดเกลี้ยง ว้าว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  ยาฮู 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 ตายแน่มึงอ้าวมึง หายไปในพริบตา โฟ อี พี หน้าเราพาไปขุดหินกันนะครับ หรือว่าสร้างบ้านนั่นเอง ผมขอเล่นนอกรอบไปด้วยนะครับ จะ ขุดบ้านนี้ทิ้งเลย
เล่นแต่นอกรอบเดี๋ยวเขาหาว่าโกง
ไม่เสือกไม่เสือกไม่ ไม่เสือกไม่เสือกไม่เสือก โอ้โห ยอดวิว เราถึง อี พี ที่ หกสิบ เราจะแจกแมปกันนะครับ แจกแมปแจกแมปแจกแมป อี พี ที่หกสิบแบบว่าเอาสร้างว่าใหญ่ๆครับผม มันมีเครื่องปั๊มเครื่องปั๊มนี่เครื่องปั๊มนู่นโอ้โห
เครื่องปั๊มไก่นะครับ
ยอด เอา บ้านนี้มัน เอาทำไมบ้านมันเป็นอย่างนี้วะ โอ้โหอีบ้า เออเฮ้อเราจะขุดไปให้หมดนะครับหิน
บ้านหรืออะไรนะครับนั่น
โอ้โห สรุปว่าคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะ